เพื่อไม่ให้พลาดประเด็นร้อนข่าวอัปเดตอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับ WhyappChannel กันอีกเช่นเคยนะครับเป็นช่องที่จะนำสาระดีๆประเด็นข่าวอัปเดตแอปมือถือใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้นำไปใช้งานกันนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีสาระดีๆที่น่าสนใจนะครับมาฝากเพื่อนๆเกี่ยวกับข่าวการลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาทนะครับจากมาตรการการเยียวยาโควิด -19 นะครับซึ่งผมก็รวบรวมข้อมูลนะครับว่าเพื่อนๆจะลงทะเบียนได้อย่างไรมีใครได้มีสิทธิ์บ้างนะครับโดยมี 3 ขั้นตอนง่ายๆดังนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ จากข้อมูลข่าวนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจของลูกจ้างนะครับที่ ได้รับผลกระทบนะครับจากโควิดที่ สถานบริการต่างๆปิดตัวลงไปนะครับทำให้เขาเหล่านั้นเนี่ยตกงานนะครับแล้วก็ไม่ได้รับเงินจากการจ้างงานนะครับผมรัฐบาลก็มีเงินนะครับเยียวยา 5,000 บาทต่อเดือนนะครับเป็นเวลา 3 เดือนให้ถือเป็นมาตรการในการดูแลนะครับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะครับซึ่งการชดเชยรายได้ 3 เดือนนี้ก็จะมีคนได้รับเงินทั้งสิ้นนะครับทั้งหมด 3 ล้านคนนะครับผมโดยจะให้ลงทะเบียนในวันเสาร์นี้นะครับที่ 28 มีนาคม 63 นะครับโดยรายละเอียดนะครับคุณสมบัติของเพื่อนๆที่จะเข้ารับเงินนะครับต้องเป็นแรงงานลูกจ้างชั่วคราวนะครับอาชีพอิสระไม่อยู่ในระบบประกันสังคมที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับผมรัฐบาลเนี่ยจะชดเชยรายได้ให้ 5,000 บาทตลอดระยะเวลา 3 เดือนนะครับผมทำยังไงกันบ้างนะครับมี 3 สเต็ปตามรูปเลยนะครับผมหลักฐานก็คือเตรียมบัตรประชาชนนะครับข้อมูลส่วนตัวข้อมูล นายจ้างนะครับผม 2เนี่ยทำการลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถรับเงินเยียวยานะครับผ่านพร้อมเพย์นะครับที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนของเรานะครับผมหรือจะโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับที่เป็นชื่อของเราก็ได้นะครับผมซึ่งเพื่อนๆสามารถ รับเงินได้นะครับหลังจากที่ลงทะเบียนแล้ว ภายใน 7 วันนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เพื่อนๆสามารถเอาไปลงทะเบียนแล้วก็ขอรับเงิน 5,000 บาทได้เลยกันนะครับ หากไม่สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ด้วยตัวเองเนี่ย ผมเน้นย้ำนะครับขอให้ขอความช่วยเหลือจากบุคคลใกล้ชิดนะครับให้ลงทะเบียนออนไลน์ให้หน่อยนะครับและสามารถ ดู สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากการลงทะเบียนออนไลน์ได้ที่ call center ของธนาคารกรุงไทยนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 02 111 นะครับ 1144 นะครับผมเดี๋ยวผมแปะไว้ด้านล่างเดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูข้อมูลแล้วโทรไปนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับของการลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาทจากมาตรการเยียวยาโควิด-19 ของรัฐบาลนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก sanook.com นะครับหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์นะครับแบ่งปันความคิดเห็นที่มีประโยชน์ร่วมกันคลิปหน้าจะนำสาระดีๆข่าวใหม่ๆมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังกันจนจบเลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ